สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ sportpool รัชตาซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้กลับมาเจอกันวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับเมื่อวานนี้ทัศนะยังอยู่ในแดนบวกนะครับหลังจากโตริโนไม่ปาชัยคารังต่อราซิโอนะครับวันนี้ครับฟุตบอลถือว่าน่าสนใจเหมือนเช่นเดิมนะครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์นะครับหนึ่งคู่ในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ MM88NEW ทางเลือกที่ตอบโจทย์มีความครบครันทุกอย่างนะครับสามารถฝากเข้าถอนออกได้ตลอดเวลาเรื่องการเงินปลอดภัยมั่นคง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับจากผู้ใช้งานจริงกว่า หนึ่งแสน ท่านอีกช่องทางนะครับตอนนี้ที่อยากฝากเอาไว้ให้ติดตามคือเพจ of Spinoza นะครับ เอ โอ เอฟ ขีด Spinoza ภาษาไทยซึ่งที่นี่ครับจะมีทั้งบทความข่าวสารรวมถึงบทวิเคราะห์ครับฟุตบอลทั่วโลกแจกกันให้ฟรีตลอดเวลานะครับเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราที่ MM88NEW กันได้และอีกช่องทางคือช่องบอลแต่งแปดแปด Official บน YouTube เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับหนึ่งคู่ของบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นการเจอกันระหว่างทีมอันดับสุดท้ายของตารางกรอยเทอร์เฟือสเปิดบ้านพบกับจ่าฝูงและแชมป์เก่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับคู่นี้นอกจากอันดับที่แตกต่างกันเยอะนะครับเฟือสเนี่ยเป็นน้องใหม่ที่เห็นชัดนะครับว่าเรื่องของศักยภาพประสบการณ์ฟอร์มการเล่นการยืนระยะความมั่นใจเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งแย่นะครับแล้วก็นักเตะใหม่หลายคนอย่างพวกเซดดิกอีเทนนิกแฟแกเฟียแล้วก็อีก สองสาม คนเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยทีมได้นะครับการเล่นเนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับวันนี้ครับแม้จะได้เล่นในบ้านนะครับแต่เจอกับทางจากฝูงครับทางบาเยิร์นเนี่ยซึ่งตอนนี้เรียกว่าคืนฟอร์มเก่งครับแท็กติกการคุมทีมของเทรนเนอร์ใหม่อย่างยูเรียนนาเกลมันเนี่ยเริ่มปรับจูนกับนักเตะที่มีในทีมได้อย่างลงตัวนะครับวันนี้ครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ถือว่าจัดเต็มนะครับนอกจากเกมรับที่แน่นอนมีความเหนียวแน่นมากขึ้นมิดฟิลด์คู่กลางอย่างโยชัวคิมมิกจับคู่กับเรออนโกเรสกาสามารถคุมเกมปั้นเกมได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนสัมปสานแนวรุกตัวปั้นเกมโทมัสมุลเลอร์รีรอยซานเน่และแซชนาบี้นะครับต่างเล่นกันเข้าขานะครับส่วนหน้าเป้าอย่างเรวานดอฟสกี้เนี่ยยัง top form ยิงเป็นเข้านะครับผมมองครับว่าบาเยิร์นเนี่ยถือว่าชั่วโมงนี้ร้อนแรงเกินห้ามใจนะครับแม้จะมีเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรออยู่แต่เป็นการเล่นในบ้านเจอกับดินาโมเคียฟซึ่งผมมองแล้วว่าเป็นงานที่ค่อนข้างง่ายเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเชื่อว่าเกมนี้ใส่เต็มแม็กนะครับแล้วก็ดูแล้วหากไม่ยิงทิ้งยิงปังกันเองครับโอกาสที่จะบุกมายิงขาดแล้วก็ ถึงตาเป้าเนี่ยถือว่าทำได้ไม่ยากกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่บาเยิร์นครับบุกมาเป็นต่อที่ สองจุดห้า สุดท้ายเชื่อว่าเสือใต้ครับจะต่อยอดความมั่นใจด้วยการบุกมายิงขาดถึงสามหรือว่าสี่เมตรได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ